มหาเทพผู้ทรงไว้ซึ่งมนตรา ณ เมืองเล็กริมฝั่งน้ำ มีเด็กชายชื่อ อารุณรักการเรียนรู้ เขามักจะเฝ้ามองนักพรตผู้ไร่มนต์ไฟด้วยความหลงใหล เขาพยายามท่องมนต์ด้วยตัวเอง แต่กลับล้มเหลวครั้งแล้วครั้งเล่า เพื่อนเพื่อนหัวเราะเยาะว่า เขาไม่มีพรสวรรค์ แต่อารุณไม่เคยยอมแพ้ เขายังคงนั่งอ่านคัมภีร์เก่าๆทุกคืนด้วยความมุ่งมั่น ฤาษีผู้เฒ่าในถ้ำเห็นความพยายามและความมุ่งมั่นของเขา จึงรับเขาเป็นศิษย์และสอนวิชาเวทมนต์ให้ อารุณเริ่มเรียนรู้จากการวาดยันต์และจดจำมนต์พื้นฐานอย่างตั้งใจ ครั้งแรกที่มนต์ทำงานแสงเล็กๆ ก็ส่องประกายขึ้น เวทเล็กๆ ของเขาช่วยให้ชาวบ้านชุ่มฉ่ำด้วยฝนโปรยเล็กน้อย เขาฝึกฝนอย่างหนักแม้ร่างกายจะเหนื่อยล้า บางครั้งเขาก็ทำผิดพลาดเวทระเบิดจนล้มลง แต่ความล้มเหลวไม่ได้ทำให้เขาถอย เขาเรียนรู้ว่าเวทแท้จริงมาจากใจที่มั่นคง เขาใช้เวทเพื่อเยียวยา ไม่ใช่เพื่ออวดอำนาจ และเวทของเขาเริ่มเชื่อมโยงกับจักรวาล ผู้คนทั้งหมู่บ้านเริ่มศรัทธาในพลังของเขา เมื่อปีศาจควันดำปรากฏขึ้น อารุณก็ยังกล้าเผชิญด้วยเวทแห่งใจที่แข็งแกร่ง พลังเวทของเขาแข็งแกร่งยิ่งกว่า นักพรตผู้ใหญ่ ผู้คนขนานนามเขาว่า มหาเทพ ผู้ทรงไว้ซึ่งมนตรา แต่อารุณยิ้มอ่อนและมอบคัมภีร์ให้เด็กเล็ก ๆ รุ่นใหม่ เขาย้ำว่าเวทคือการเรียนรู้ที่ไม่สิ้นสุด เด็กๆนั่งเรียนรู้ รอบตัวอารุณท้องฟ้า เต็มไปด้วยดวงดาวที่ส่องประกาย คำคม ความรู้คือ พลังจงมุ่งมั่นเสริมความรู้